ศึกเพชรยินดีครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับนัดเงินล้านครับ ร่วมกับสิงห์มาวินและก็กองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวยนะครับ ยอดนี่ 2,144,400 บาทต่างชาติ 165 คน มาดูมวยคู่ที่ 2 ของรายการนะครับตกค้างยังไม่ได้ดูครับจัดให้ดูครับอาชนัยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ พบกับทางด้านของเพชรรุ่งศิษย์นายกไก่แปดริ้ว ลูกหลานจากแดนอีสานเหมือนกันนะครับ อาชาไนยนี่อีสานเหนือครับเพชรรุ่งนี่อีสานใต้ครับทางอุบลนู่นแหละครับวารินชำราบ115 ปอนด์ครับไพฑูรย์กบกลางกรรมการผู้ชี้ขาด แข้งซ้ายครับเพชรรุ่งเจอซ้ายของอาชาไนยครับยังไม่เคยชกกันมาก่อนนะครับยก3ปล่อยตัวมาครับอาชาไนยต่อ 3-2 ฟันศอกขวาครับต่างศึกต่างซ้ายด้วยครับ อาชาไนยนี่สายศึกของเพชรยินดีครับส่วนเพชรรุ่งก็รวมคนแปดริ้วครับ นี่ครับสจ.ว่าวแปดริ้วครับเชียร์อยู่ที่มุมครับนี่ใส่เสื้อขาวครับโบกให้เดินนะครับ เดินเข้าหาครับเพชรรุ่ง ต่างคนต่างเก่งนะครับ ฟันศอกขวาแทงเข่าขวาโต้ขวางครับ ขวางเอาละครับตัดล่าง มวยคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ มีความคลาสสิกใช้ได้ครับแม้ว่าจะเป็นมวยเข่าทั้งคู่ก็ตามครับแต่ว่าอาวุธอย่างอื่นก็พัฒนาขึ้นตามลำดับโอ้โหห่มตี2ดอกนี่สวยครับ เพชรรุ่งศิษย์สอน้องเดิมแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้สีเสื้อนายกไก่แปดริ้วครับแทงเอาเจอแข้งขวาของอาชาไนยครับ อาชาไนยก็ เพชรลูกฟ้างชอพินราชเดิมครับ ตีเข่าซ้ายครับทางด้านของอาชาไนย ตีเข่าซ้ายครับหัวที่มาตีซ้ายทีหนึ่งเพชรรุ่งซ้ายแล้วก็ล้มลงไปด้วยกันครับ กรรมการไพฑูรย์กบกลางนะครับ แยกแล้วก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อ แม่หมัดขวาเจอศอกขวาของเพชรรุ่งเสียบซ้ายมาครับอาชาไนยทันกันครับ เสียบขวาฟันศอกซ้ายครับ ขวามาขวางเอาฟันศอก ดูฮะ คู่ขี้สูสีดูดีแล้วก็มันครับ ถึงอาวุธ เบิ้มภูดินครับมาสอนครับ หมดยก3ขึ้นยก4ตลาดหลักทรัพย์ข้ามไปเสมอเพชรรุ่งนะครับ อาจารย์นายนี่2ฟอร์มหลังก็มีชนะประจันบานสจวิชิตแปดริ้วครับก็เพื่อนร่วมค่ายของเพชรรุ่งนี่แหละครับแล้วก็มาแพ้ น็อกยก3 9กระดัดจิตเมืองนนท์ครับส่วนเพชรรุ่งนายกไก่แปดริ้วก็เสมอเรืองเดชศักดิ์วิเชียรแล้วก็มาชนะน็อกยก2ฟ้ามงคลแทมบางไทร ล้มลุกคลุกคลาน ลุกขึ้นมาครับ เดินครับเพชรรุ่งแม่วันนี้เดินครับจริงๆแล้วเป็นมวยชกข้างเชือกนะ ก็มีเดินมีถอยนะจะเป็นมวยเก่งมวยเด่นมวยดังนี่ก็ต้องมีเดินได้ถอยเป็นครับ แทงขวาครับตั้งแขนแทง ตีเข่าซ้ายมาตีเข่าขวาครับพยายามขวางนะครับเพชรรุ่งครับ ต่อยขวาลำตัวเสียบเข่าซ้ายครับทางด้านของ เพชรรุ่งตีขวาครับ แทงเข่าซ้ายครับอาชนัยเพชรรุ่งไปซ้าย กรรมการแยกออกมาครับ ถึงดีกาแล้วครับมวยคู่นี้ครับ มันใกล้เคียงกันมากครับ จัดกี่ทีกี่ทีจัดกี่ครั้งก็ยังสนุกนะครับ ดูก่อนนะครับว่าไฟนี้ที่เจอกันนี่จะจบยังไงครับ กรรมการไพฑูรย์ครับแยกออกมา เพชรรุ่งเดินลุยต่อครับเสียบขวานำครับเจอเข่าขวาของอาชาไนยเพชรรุ่งตีเข่าขวาครับอาชาไนยก็ตีในครับเอาละครับ แยกออกมา เสียบขวาไปครับ แข้งซ้ายของอาชาไนยแข้งขวาสวยครับเจอขวาโต้จากเพชรรุ่งครับขวาราคาไว้ อ้าวอุ้ยซ้ายของอาชาไนยครับ เพชรรุ่งก็เอาขวาคืนครับ แข้งขวาครับอาชาไนยถีบขวาไว้ ฮุกซ้ายหมัดขวาแทงเข่าซ้ายเพชรรุ่งตีเข่าซ้ายครับ อาชาไนยตีขวาครับ กรรมการแยกครับ แข้งขวาครับคืนด้วยขวา ขวาไว้ เสียบซ้ายเสียบซ้ายราคาครับเจอโค้งๆจากอาชาไนยครับเพชรรุ่งก็เอาคืนครับ เอาละครับมาผ่อนกันหน่อยแข้งขวาขึ้นขวา ค่อยๆโยกเข้าไปครับ โยนเข่าขวามาครับ ตั้งแขนแทงเข่าขวาครับเพชรรุ่ง นี่ครับแทงขวาราคาแล้วหมดยกสี่ฮะ ถึงเงินจริงๆครับมวยคู่นี้ แต่ว่าลูกชัดเจนนี่ก็อยู่ที่อาชาไนยแหละครับ เอาละครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่อาชาไนยต่อ41เลยนะครับ30 41มีแน่นอนครับ ต้นยกไม่มีเสียงเชียร์ซะแล้วครับ กองเชียร์เพชรรุ่งสารภาพไปแล้วหรืออย่างไรครับ ตีซ้ายมาครับเพชรรุ่ง คือไอ้คนที่ยอมนี่คือกองเชียร์แหละครับแต่นักมวยยังไม่ยอมครับ แข้งขวาครับเพชรรุ่งครับ ศอกซ้าย ถีบซ้ายครับอาชาไนยเจอแข้งขวาจากเพชรรุ่ง แข้งซ้ายครับ ตีเข่าซ้าย ตีซ้ายครับตีขวาครับ ตีซ้าย เอาละครับอ้าวนี่ครับเริ่มมีเสียงเชียร์ขึ้นมาครับ แหมจะถอดใจก่อนนักมวยได้ยังไงครับ ขวาง อาชาไนยก็ป้องกันครับ ตีเข่าขวาครับเพชรรุ่งซ้ายมาซ้ายครับ อาชาไนยไม่ตกใจนะครับ รอดักจังหวะสอง มั่นใจแล้วก็ว่าตุนไว้เยอะเอาแข้งซ้ายของเพชรรุ่งอาชาไนยก็โต้ด้วยซ้ายครับ แข้งขวาครับอาชาไนยครับเพชรรุ่งเตะไม่เข้าครับ เข่าขวามาก็แหมโดนสีข้างเบาๆอาชาไนยพยายามตีโค้งๆก็ตีไม่ถึงครับ แข้งขวาครับโต้ด้วยขวา ถีบขวามา แข้งซ้ายของอาชาไนยนะครับ แข้งขวาก็ได้ แข้งซ้ายขวามาสองแข้งครับเพชรรุ่ง ขวางครับเพชรรุ่ง เจอเข่าขวามาก่อนครับเสียบขวาไปครับเพชรรุ่งครับ โต้ทุกดอกครับ แข้งขวาครับอาชาไนย ดักเสียบซ้ายเพชรรุ่งแข้งขวา แข้งขวาอาชาไนยเพชรรุ่งเก็บอาวุธได้ แข้งขวาเต็มชายโครงเอาคืนด้วยขวาเหมือนกันครับเสียบซ้ายไปครับเพชรรุ่ง โอ้ดูฮะ โยกมาครับอาชาไนย แข้งซ้ายครับ ขวาขวาครับ แล้วก็จากนั้นไม่เข้านะครับแล้วก็หมดยกครับดูฮะ <laughs> นอนหงายท้องเลยนะครับ ก็มั่นใจแล้วครับนักมวยทั้งคู่ครับก็อยู่ที่กรรมการนะครับ นี่ครับต่างคนต่างกราบซึ่งกันและกันนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับ นี่ครับ ก็ว่ากันไปครับ ไพฑูรย์กบกลางครับ โอ้ชูสองมือเลยนะครับ โอ้แซงตีเสมอได้อย่างสนุกครับ ต่างคนก็ต่างผิดหวังนะครับ แต่ก็ไม่ได้โกรธกันและกันหรอกนะครับเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่แล้วครับรูปร่างนี้ปาดหัวตัวเท่าด้วยมวยคู่นี้สามหนุ่มสามมุมนะครับจากสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ สมบูรณ์นี่ให้แดงแพ้ 48-49 นะครับ นรงค์กำจิตให้เสมอกันไป 48-48 แล้วก็อาวุธสุขมีครับให้แดงชนะ 49-18 ครับ มีโอกาสรีแมตช์กันอีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้แน่นอนครับทั้งเพชรรุ่งแล้วก็อาชาไนย